ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะกะป้าต๋อยกะสิพามาตามต่อเนาะค่ะเนาะมาตามต่อขอโชคลาภกับศาลพ่อใหญ่ดำเนาะค่ะ กะงวดที่แล้วป้าต๋อยมากับทางช่องน้องน้ำเนาะค่ะ กะคือ เลขเข้าอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขขึ้นอยู่ตรงหน้าผากน้องกุมารเนาะค่ะ กะ งวดที่แล้ว มากับน้องน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เห็นเลข ขึ้นอยู่หม่องเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม652ซึ่งเลขก็เข้าเนาะค่ะเข้า65หม่องเก่าอีกแล้ว เป็นงวดที่2แล้วท่านผู้ชม งวดที่2งวดแรกมากับทางช่องมาวินงวด ที่แล้วมากับน้องน้ำ งวดนี้งวดที่3ท่านผู้ชม กับศาลพ่อใหญ่ดำ แม่นค่ะให้โชคให้ลาภอีหลี งวดนี้กสิพามาตามต่อเนาะค่ะเนาะงวดนี้เป็นงวดของวันที่1กันยายนพ.ศ. 2568 นี้นะคะมาตามต่อขอต่อเนาะค่ะกับศาลพ่อใหญ่ดำ กะงวดนี้เป็นงวดที่3ท่านผู้ชม งวดที่3งวดแรกให้2โตงวดที่2ให้2โตบ่แน่เด้งวดนี้งวดที่3นี่เพิ่นอาจสิให้3โตตรงก็ได้ ไปเนาะค่ะเดี๋ยวเขาไปด้านในกันไปเบิ่งตามจุดต่างๆเนาะค่ะเนาะกับศาลพ่อใหญ่ดำไปค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นฟ้าสลัวสลัวมืดอึมครึมอยู่เนาะค่ะเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะกับศาลพ่อใหญ่ดำ นี่ งวดที่แล้วมาเห็นนกเป็ดเด้อกลับมากับทางสองมาวินเห็นนกเป็ดลอยอยู่ ในคลองนี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะศาลพ่อใหญ่ดำก็คือ นี่อย่าลืมข้างบั้งไฟ ข้างบั้งไฟเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักบั้งไฟมักอีหลี บริเวณบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้เป็น บ่แม่นเสียวท่านผู้ชม ก็เป็นประมาณว่าเป็นคลองน้ำเป็นกุดเนาะค่ะเป็นกุดเป็นหนองน้ำท่านผู้ชม เนี่ย บ่แม่นลำเสียว นะ ถ้าลำเสียวมันสิเป็นยาวๆสิบ่ได้คั่นแบบนั้น อันนี้ก็เพิ่นเอิ้นเป็นกุดล่ะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย บริเวณรอบๆสถานที่ เย็นดีดีท่านผู้ชม มีต้นขามใหญ่ มีต้นบักตาล งวดที่แล้วมาลมเย็น ว่ามันสิหลับ งวดนี้เนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคลาภ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นมาวิน channel น้องน้ำ channel บ่าวแพ็ก channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหลคนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะสำหรับ เอาทีมงานเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า งวดนี้เนาะค่ะ มากับทางช่องมาวิน มาวินก็กำลังเปิดกล่องอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกัน ไปเบิ่งรอบๆเดี๋ยวสิได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วน้องน้ำกับป้าต๋อยมาเนาะค่ะ นางรำเต้นเองท่านผู้ชม นางรำเต้นเองที่นางรำอยู่ศาลพ่อใหญ่ดำนี่เนาะค่ะ ท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ เป็นบั้งไฟ บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน เพิ่นมักบั้งไฟ บั้งไฟอย่างใหญ่เลย บั้งไฟแสน บั้งไฟล้านล่ะ ที่เพิ่นเอิ้นกัน นี่เนาะค่ะ ก็มีชาวบ้านเพิ่นมากราบไหว้ มาสักการะกราบไหว้อยู่เนาะค่ะเนาะ มาเรื่อยๆล่ะ กับศาลพ่อใหญ่ดำ เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์แม่นอีหลี แต่ว่ามาขอโชคขอลาภมาขอเลขนี่ เพิ่นให้เข้าเนาะค่ะ นี่เพิ่นก็ได้นำคำหมากคำพลูมาเลี้ยงในศาลพ่อใหญ่ดำเนาะค่ะเนาะนี่ เลี้ยงใหม่ๆอยู่ หมากสี่คำ ยาสี่กอก แล้วก็พาหวาน นี่เนาะค่ะ บ้านนอกเฮา เพิ่นก็มาเลี้ยงยามพ่อใหญ่แบบนี้เนาะค่ะ โอ้ย แต่ว่ามดกัดเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ หมากสี่คำ ยาสี่กอก ก็เป็นพาหวาน ข้าวสี่คำเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชม เจ้าเห็นคือข่อยบ่ เนี่ย เข้ามานี่เนาะค่ะ เห็นเป็นตัวเลขเด้ค่ะท่านผู้ชม 537 เนาะค่ะ 537 ขึ้นอยู่คำเข้าท่านผู้ชม 537 สำหรับตัวเลขป้าต๋อยก็ส่องให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เห็นหม่องใดเห็นจั่งใดก็ส่องให้เบิ่งตามนั่นล่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมสิไปพิจารณาเอา หรือว่าท่านผู้ชม FC เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ 537 สาธุเด้อ ปังๆ เด้อนี่ คำเข้าเนาะค่ะ แต่ว่าสิให้เบิ่งนี่เนาะค่ะ เลขขึ้นเนาะค่ะ เลขขึ้นอยู่ที่หน้าผากน้องกุมารนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อนี่ ขออนุญาตเด้อน้องกุมารเอ้ย นี่ เลขขึ้นเนาะค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่ป้าต๋อยมากับทางช่องมาวินก็คือ เห็น 652 เลขมันก็ออก 52 เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วมาส่องให้เบิ่งอีก 652 บ่ทันนี่เนาะค่ะ ก็ขึ้นอยู่หม่องเก่าเพิ่น ซึ่งเลขมันออก 65 ก็ถือว่าสองงวดติดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย บ่แน่เด้ งวดสิมา อาจสิเข้าสามโตตรงก็ได้ แม่น ปังอีหลีท่านผู้ชม น้องกุมาร สาธุ สาธุ สาธุเด้อน้องกุมาร ให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านนะ
ไปดูที่เลขขึ้นที่หัวน้องกุมารนี่นะครับ
ถือว่าแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม สองงวดติดแล้ว สองงวดติดแล้วนะคะ กับศาลพ่อใหญ่ดำกับน้องกุมารเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ศาลเจ้าพ่อดำ ศาลเจ้าพ่อดำสร้างเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2559 แม่นบ่คะ เดี๋ยวเด้อ เลขตัวนั้นบ่เห็นชัด เดี๋ยวค่อย 255 หยังน้อนี่เนาะนี่ ยายวินเห็น 255 หยัง พ.ศ. แหม 2558 บ่ ข่อยคือว่า 2559 โอ้ย ปากเว้าไปเนาะค่ะ เพราะว่ามันเหลียวบ่ค่อยเห็น พวงมาลัยมันบังเนาะค่ะ สร้างเมื่อ 18 มิถุนายน 2558 นะคะ บ่แม่น 59 เด้อท่านผู้ชม 58 ป้าต๋อยเว้าผิดเนาะค่ะ เพราะว่าเหลียวบ่เห็นตัวสุดท้าย ศาลเจ้าพ่อดำนะคะ งวดที่แล้วท่านผู้ชม ป้าต๋อยมากับทางช่องน้องน้ำเนาะ น้องนางรำน่ะ นางรำเต้นเองท่านผู้ชม งวดนี้บ่แน่เด้เนี่ย มาขอเลขธูปขอเซียมซี ศาลกับศาลพ่อใหญ่ดำเนาะค่ะ ก็ถือว่าแม่นถือว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็โชคลาภเนาะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับดวง ดวงแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ คนเฮาน่ะบ่รวยพร้อมกัน บ่แน่เด้งวดนี้เพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านกับสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของพ่อใหญ่ดำอยู่ ตอนนี้เนาะค่ะเพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภ อุ้ยอุ้ยตุ๊กแก อุ้ยท่านผู้ชมงวดที่แล้วป้าต๋อยก็เห็นตุ๊กแก โอ้ งวดนี้ก็เห็นตุ๊กแกโผล่มาเนาะค่ะท่านผู้ชม อยู่ด้านข้างๆ ตุ๊กแกตัวบักใหญ่นึง สาธุเด้อปังๆเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็แอบๆบ่เห็นเพิ่นอยู่ทาง ศาลเก่าเพิ่นก็อยู่ด้านล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม ศาลเก่าอยู่ข้างล่างนะคะอันนี้ก็เป็นศาลเพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เนาะค่ะนางรำเต้นเองงวดที่แล้วนี่ที่ป้าต๋อยมานะ เนาะค่ะนางรำเต้นเอง
ดูไปดาวครับตุ๊กแกตัวใหญ่เลยนะครับ
เอาทางบุญตัวหนึ่ง
นี่ครับตัวใหญ่เลยนะครับตุ๊กแก ไปนะครับท่านผู้ชมที่จะได้เตรียมธูปเทียนดอกไม้ ของเซ่นไหว้ไป สักการะกราบไหว้แล้วก็ถวายท่านนะครับแล้วก็ ไปจุด ธูปเทียนบอกกล่าวด้วยนะครับโอเคครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยยุงกัดข่อย
ก็ FC ทั้ง2ช่องทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับก็มาตามต่อขอโชคลาภกับ เจ้าพ่อดำและน้องกุมารนะครับซึ่งให้ เลขแม่นมากเลยนะครับที่น้องกุมารนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้เอาของไปเซ่นไหว้ให้น้องกุมารด้วยนะครับเป็นน้ำแดงเป็นนมด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องมากราบไหว้เจ้าพ่อดำท่านก่อนนะครับ น้องกุมารให้เลขเข้า2งวดแล้วนะครับอยู่ตรง เลขขึ้นที่หัวน้องกุมารนะครับซึ่งมี562นะครับ ไม่ใช่
652
652 652นะครับ งวดวันที่1สิงหาที่ผมมากับป้าต๋อยนะครับถือว่าเข้างวดแรกเลยนะครับ เป็นศาลใหม่ที่ผมเพิ่งเคยมาของงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ แล้วก็เข้า2ตัวเลยนะครับตรงหัวน้องกุมาร แล้วก็ตรงกุมารที่อยู่ด้านในนี้ก็มีเลขอยู่ตรงฐานน้องกุมารก็เข้านะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
งวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ผมไม่ได้มานะครับ แต่ป้าต๋อยกับน้องน้ำมา เลขก็ไปเข้าไปขึ้นอยู่ที่เดิมนะครับท่านผู้ชม เลขเข้าที่เดิมก็คือ 652 เลขออก 65 นะครับ ของงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ ที่ว่าเขาติดต่อกัน2งวดเลยนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อว่า
งวดนี้บ่แน่เด้
ที่ใดตัวใดหรือว่าเขาทั้ง3ตัวกับว่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่3นะครับ
เดี๋ยวมาวินเพิ่นว่าสิแบ่งให้น้ำแดงไปให้น้องกุมารนำ
เดี๋ยวค่อยไปให้นะครับ
เฮ็ดเป็น2ชุดเนาะค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปให้น้องกุมารนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ถวายกับเจ้าพ่อท่านนะครับ
เป็น 2 ชุดนะคะ อันนี้ก็ได้เตรียมคำหมากคำพูมานำเนาะค่ะเนาะ น้ำแดงเนาะน้ำนม เดี๋ยวสิได้จุดธูปจุดเทียนหยิบธูปออกมาพอดีเลย
นะครับเดี๋ยวมาบอกกล่าวท่านไปพร้อมๆกันนะครับ สา
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดำพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน channel พร้อมด้วยป้าต๋อย channel ก็ได้เดินทาง เพื่อทำนำดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วย สิ่งของมาเซ่นไหว้บูชาถวายให้กับ เจ้าพ่อดำพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และน้องกุมาร ซึ่ง เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือลูกหลานก็ให้ความเคารพนับถือศรัทธาจึงได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ มื้อนี้ก็ มาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อไปกับ FC ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด้อเจ้าพ่อเอ้ยงวดนี้3โตตรงๆให้ได้เด้อเจ้าพ่อเด้อเลขท้ายแล้วที่1ของงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2568ให้แตก3โตตรงๆปังๆดังๆเปรียงปังเด้อเจ้าพ่อเด้อทุ่งน้องกุมารนำสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อ
สาธุ
นี่วินจุดธูปไปขอไปจุดหม่องน้องกุมารบ่
โง่แล้ว
ให้จุดหม่องนี้
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดำทั้งน้องกุมารมื้อนี้ ลูกหลานผู้ขามาขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็ พิจารณาเบิ่งเลขธูปให้ลูกให้หลานเด้อว่าตัวใดจะตรงกับเลขท้ายรางวัลที่1ก็ขอให้ที่จิบออกมาแล้วเด้อเจ้าพ่อเด้อ
สาธุ
ได้แล้วนะครับ
เสียงอีหยังโคโคโคลง มื้อนี้บ่แดดท่านผู้ชมแต่ว่ายุงหลายหลาย
ควนธูปเข้าปาก
ควนธูปเข้าปาก
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนะครับ
เดี๋ยว ขอเลขเซียมซีนำเนาะค่ะ เดี๋ยวสิขอเลขธูปกับเลขเซียมซีสองอย่างเนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุพ่อใหญ่ดำเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมทั้งมาวิน channel ก็ได้ตั้งใจมาหาพ่อใหญ่ดำ ก็ขอให้พ่อใหญ่ดำหยิบออกมาเลขท้าย 3 โตตรงๆเด้อของงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นี้ ลูกหลานสิขอเขย่าเซียมซีหยิบออกมา 3 โตเด้อพ่อใหญ่ดำ สาธุ
หมายแรก หมายเลข 5 ครับ หมายเลข 5 นะครับ
ตัวหมายที่สอง
ไม้ที่ 2 ออกมาแล้วครับ หมายเลข 8 ครับ หมายเลข 8 ไม้ที่ 3 หมายเลข 7 ครับ
587 ค่ะ 587 เนาะค่ะท่านผู้ชม กับการมาขอเขย่าเซียมซีศาลพ่อใหญ่ดำเนาะค่ะ สามโตเด้อพ่อใหญ่ดำเอ้ย เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะ
เดี๋ยวในขณะที่รอเลขธูปเดี๋ยวผมเอานะครับ เอาน้ำแดง เอานมไปถวายกับน้องกุมารก่อนนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะ เลขธูปหมายได้2โตแล้ว แต่ว่าท่านผู้ชม นางรำเต้นเองอยู่แยกๆอยู่ นางรำก็ดิกเองเนาะค่ะ เต้นเอง เต้นเองอยู่ผู้เดียว
แดงเด้อ
อีกฝั่งนี่ตัวนี้บ่เต้น
สาธุ
เอาหลอดบ่ หลอด
ได้ละ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปได้แล้วครับ2ตัว งวดที่แล้ว ตรงเลยนะครับ63ป่ะเดี๋ยวเอากล้องมาดูเลขธูปแล้วก็ไป ส่องตามจุดต่างๆนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลพ่อใหญ่ดำศาลเจ้าพ่อดำนะคะ ว่าเพิ่นสิให้ เลข กับ FC ทางบ้านตัวใดเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมี มาหาแนวทางเนาะค่ะ กับการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ของงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 นะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่า มาขอโชคขอลาภกับศาลพ่อใหญ่ดำ เพิ่นให้โชคให้ลาภตัวใดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเลขธูป มาลุ้นไปนำกันเลยว่าพ่อใหญ่ดำเพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวใด ให้แล้วเนาะค่ะ ไม่หมดแล้วนะคะ เลขธูปของงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 เลขธูปที่ได้ 639 นะคะ 639 ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะ ค่ะ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาขอโชคขอลาภก็มาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะ กับศาลพ่อใหญ่ดำ เพิ่นก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะ เลขธูป 639 ค่ะ เลขเซียมซีก็ได้ 587 เนาะค่ะ 587 เลขเซียมซี เลขธูป 639 ค่ะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไปเนาะค่ะ กับแก่ยังบ่ทันได้หนีท่านผู้ชม ตุ๊กแกตัวบักใหญ่เลยนะคะ
น่าจะไหม้หมด
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่ นี่
เลขธูปแบบ
นี่เนาะค่ะ
เจ้าพ่อดำนะครับ
เพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ เพิ่นมาปรากฏให้เห็นบริวารของพ่อใหญ่ดำเนาะค่ะ บริวารของเพิ่น
นะครับ มาสักการะกราบไหว้
สาธุเด้อ ปังๆ เด้อ
เจ้าพ่อดำ
โอ้ย ป๊าด ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ดู
ได้ 639 นะครับ โอ้ งวดที่แล้วเขาเต็มๆ เลยนะครับ 63
นี่เนาะค่ะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ 639 639 นะครับ
เพิ่นอาจสิมาให้โชคลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อ เข้าสามตัวตรงๆ เด้อ บ่ว่าสิเป็นเลขธูป เลขเซียมซี เลขพ่อใหญ่ดำ นี่เนาะค่ะ ก็ได้เตรียมน้ำแดงมาสองชุดเนาะค่ะเนาะ ก็มาให้น้องกุมารนำชุดหนึ่ง แล้วก็พ่อใหญ่ดำชุดหนึ่งเนาะค่ะ แบ่งเป็นสองชุด นี่น้องกุมารเนาะค่ะ เลขขึ้นอยู่หน้าผาก 652
ตัวเลขที่ว่ากุมารนะครับ จะเอาให้ท่านผู้ชมดูครับว่า
ค่ะ ขอให้โชคดีกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาขอโชคขอลาภก็มาขอให้แล้วเนาะค่ะ มาตามต่อให้แล้ว กับศาลพ่อใหญ่ดำ ให้อีหลีแม่น สมสาสมลือ สิบปันสาหาบานลือ มาขอโชคขอลาภกับเพิ่น เพิ่นก็ให้อีหลี แต่พ่อเพิ่นว่าชาวบ้านเพิ่นว่าอยากได้อีหยังก็มาขอแต่ว่าขอเลขเพิ่นเพิ่นให้แม่นกับแม่นอีหลีมาสองงวดก็ได้สองงวดติดแล้วท่านผู้ชม
ก็65ออกแล้วนะครับ
งวดนี้ก็มาตามต่อของวันที่ 1 กันยายน 2568 นี้นะคะสำหรับเลขเซียมซีเนาะค่ะ587 เลขธูปก็
เลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
639 นะคะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็มาถ่ายให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีร่ำๆรวยๆกันสุขุสุขคนเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ได้จับเงินแสนเงินล้านให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยก็ขอลาโตกลับลากลับก่อนเนาะค่ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ